สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะ4ประตูมาฝาก 1 คัน สวยสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับ คันนี้ MITSUBISHI TRITON PLUS นะครับ เครื่อง 2004 เกียร์ธรรมดาปี 2011 นะครับ รถสวยมากๆนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ 1 ปีครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ 1 ปี ใครที่สนใจอยากได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ และคันนี้ประหยัดสุดๆนะครับ ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้กระบะสายประหยัดไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สุดคุ้มเลยครับไททันพัท4ประตู เป็น LPG เบนซินนะครับ เครื่อง 2004 สวยสมบูรณ์และก็คุ้มสุดๆนะครับ ถ้าใครชอบรถกระบะแล้วชอบ 4 ประตู และชอบความประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นลำดับต้นๆอย่างแน่นอน นานๆจะมีมานะครับ ราคาเปิดมา 249,000 บาทนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอน สายชิลผ่อนไม่แพง เติมน้ำมันไม่แรง เอาไปผ่อนเลยครับ 5,200 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี สุดจะคุ้มนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ตลอดเวลา ไททันพัททนครับ แล้วก็ใช้งานง่ายอะไหล่เยอะ ราคาไม่แรงนะครับ นี่คือรถปี 2011 นะครับ ถ้าเป็นค่ายหลักๆนั้นไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจอยากได้รถใช้งาน อยากได้รถใช้งานเน้นประหยัด เน้นประหยัด คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับ กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ โดยรวมใช้งาน 230,000 กิโลเมตร ถือว่าไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้ CNG นะครับ ใครที่เน้นนะครับ อยากได้ 4 ประตู เน้นประหยัด ผ่อนชิล ใช้สบายใจ อะไหล่ดูแลง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่จุกจิก ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เท่าที่ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อย รถส่วนมากที่ผมนำมาลงนำมาเสนอ จะต้องสภาพดี ราคาดี และเป็นประโยชน์กับสมาชิกในช่องนะครับ สังเกตดูได้นะครับ รถที่ผมลงเนี่ย ราคาเมื่อเทียบกับตลาดเนี่ย ทั้งสภาพลองคำนวณและเช็คได้เลยครับว่าผมลงเกินจริงไปหรือไม่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็ยิ่งคุ้มนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจถูกใจ นี้รับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีก 1 ปีนะครับ คุ้มไม่คุ้ม ซื้อได้เลยครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ รับประกันให้ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มนานๆจะมีมาไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ และถึงมีรถอื่นๆที่สวย มากๆ แต่ราคาแรงผมก็ไม่ได้เอามาลงให้นะครับ บอกเลยผมจะเน้นสภาพเน้นราคา เน้นความเป็นประโยชน์ของสมาชิกในช่องให้มากที่สุดนะครับ คันนี้สวยจริงฝากไว้เลยครับ MITSUBISHI TRITON PLUS ปี 2011